ก็จะตามเลยฉันนักหนาวะ
เวลามีคนมาจีบจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้ว
สวัสดีค่ะเมจินะคะ ทุกคนคะช่วงนี้นะคะเมย์ก็เห็นเพื่อนๆวัยเมย์เขาแต่งตัวกันแบบเซ็กซี่เซ็กซี่กันนะคะแบบแซ่บกันมากๆเลยแล้วยิ่งเมย์ไปเจอเพื่อนๆที่มอนะคะเขาก็แต่งตัวกันแบบดูเป็นผู้ใหญ่อะทุกคนแต่เมย์อะไม่เหมือนเด็กน้อยมากๆเลยอะเมย์ก็รู้สึกว่าตัวเองดูแบบไม่โตขึ้นสักทีนะคะไม่ว่าจะผ่านไปเท่าไหร่เราคลิปก่อนนะคะเมย์ได้ลองเปลี่ยนลุคเป็นแบบเท่ๆแล้วใช่ไหมวันนี้เมย์ก็จะจะมาลองแบบแซ่บๆบ้างไหมทุกคนเมย์อยากรู้ reaction คนรอบตัวเมย์นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนคลับนะคะเขาจะว่ายังไงบ้างถ้าสมมติเมย์ลองแต่งตัวแซ่บๆแล้วก็ลองอัพใน story IG อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปหาชุดที่มันเซ็กซี่เซ็กซี่กันก่อนนะคะเมย์ไม่รู้ว่าที่บ้านเมย์จะมีไหมแต่เมย์คิดว่าเมย์อาจจะแบบลองจิ้มจิ้มกดซื้อมาบ้างอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีอยู่ในตู้นะคะเดี๋ยวเมย์ขอไปคุยกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดไหนเนี่ยที่จะดูเซ็กซี่สำหรับเมย์ที่สุดนะคะแบบเซ็กซี่ขยี้ใจไปกัน ทุกคนนี่ก็คือชุดที่เมย์ไปสรรหามานะคะชุดที่หนึ่งนะคะคือเดรสลายดอกเดซี่ซึ่งแต่ชุดนี้เมย์เคยใส่ไปแล้วอะทุกคนแต่อันนั้นเมย์ใส่เป็นแบบมีคาร์ดิแกนคุมใช่ป่ะมันก็ไม่ได้เซ็กซี่แต่เมย์ไม่อยากใส่เสื้อซ้ำอะชุดที่สองนะคะคือตัวนี้เป็นเหมือนแบบเดรสปาดไหล่แต่เมย์ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยเซ็กซี่เว้ยเพราะว่ามันเป็นลายดอกใช่ป่ะมันจะออกแนวแบบผู้หญิงหวานๆมากกว่าป่ะเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเมย์ว่าอันเนี้ยได้เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนแขนเว้าเข้าไปนะคะและที่สำคัญอะกระโปรงมันผ่าข้างเว้ยแล้วผ่าข้างไม่ได้ผ่าข้างธรรมดาผ่าสูงมากโอ้เมย์ว่าเนี้ยน่าจะเซ็กซี่แล้วก็อาจจะโดนแม่ด่าได้นะคะเนี่ยขอลองเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคนซึ่งจริงๆอะเมย์ไม่ค่อยชอบชุดที่มันโชว์แขนเท่าไหร่นะคะเพราะเมย์อ้วนค่ะทุกคนแขนเมย์ใหญ่มากแต่เดี๋ยวเมย์จะพยายามทำตัวแขนเล็กๆแล้วก็แทรกเข้าไปแล้วกันนะโอเคไป นี่ทุกคนเมย์ก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะเมย์เขินอะเมื่อกี้น้องเมย์ถ่ายให้ใช่ปะเมย์เขินเมย์ก็ไล่น้องกลับห้องไว้เดี๋ยวเมย์ถ่ายเอง <laughs> เป็นชุดที่แบบดูดิทุกคนไม่เคยโชว์แบบเนี้ยคืออันเนี้ยเป็นชุดที่เมย์ว่ามันโป๊มากๆเลยนะเพราะว่ามันเปิดข้างบนใช่ปะแล้วมันก็เปิดขึ้นมาตรงผ่าขาอีกอะเมย์คิดว่าถ้าแม่เมย์รู้เมย์ใส่ชุดเนี้ยเมย์น่าจะโดนกักบริเวณอยู่บ้านนะคะทุกคนอุ้ยทุกคนเห็นขาเมย์ในกระจกแน่เลยอะนี่คือความผ่าข้างของมันนะคะคืออีกนิดนึงอาจจะเห็นกางเกงในแล้วเว้ยเมย์ว่าเดี๋ยวเมย์จะต้องติดเข็มกลัดนะคะตรงกระโปรงเพราะว่ามันสั้นมากๆเลยคือถ้าเดินทีอะอาจจะโป๊มากๆเลยนะแต่ก็ยังคงความเซ็กซี่อยู่นะอุ้ยทุกคนเมย์รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยตอนนี้ความมั่นใจในตัวเองของเมย์เหลือแบบติดลบสิบเปอร์เซ็นต์อะมันไม่ได้ทุกคนมันรู้สึกเหมือนไม่ใช่เมย์ดูดิเมื่อกี้เมย์ก็ถ่าย story IG ไปนะคะคืออันนี้แล้วเดี๋ยวเมย์จะลงอันนี้เมย์แอบใช้ฟิลเตอร์ปิดนิดนึงนะเพราะถ้าเมย์ลงหมดนะเมย์อาจจะโดนแม่ด่าได้ทุกคนอ้าโทรศัพท์ร่วงเพราะเมย์ก็ไม่อยากให้มันจะเซ็กซี่เกินไปนะคะเมย์อายค่ะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะเมย์ก็มาในลุคสาวโสดเซ็กซี่ขยี้ใจนะคะเมย์รู้สึกแบบเขินอายอะ ทุกคนก็คงเบื่อการที่เมย์นั่งทำคลิปที่บ้านแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เมย์จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกละกันเนื่องจากว่าเราเป็นสาวสวยแล้วก็เซ็กซี่มากเลยใช่ป่ะเราก็เลยจะไป ทำกิจกรรมอะไรที่คนสวยๆเขาทำกัน ซึ่งเมย์ก็ไป research มานะคะว่าคนสวยๆเขาชอบทำอะไรกัน เมย์ก็ไปค้นพบว่าเขาชอบไปทำเล็บกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันน่าเกลียดมากแล้วประเด็นคือเล็บนี้เมย์ยังไม่หายเลยอ่ะ อันนี้คือเล็บที่เมย์โดนประตูรถหนีบไปนะคะ มันยังเป็นแบบนี้อยู่เลย มันน่าเกลียดมากเมย์ก็เลยคิดว่าร้านทำเล็บอะน่าจะทำให้เล็บของเมย์ดูสวยขึ้นแล้วเมย์ก็อาจจะดูเป็นผู้หญิงขึ้นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เอ้ยแต่ว่าก่อนอื่นนะเมย์ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน คนสวยๆเขาไม่กินข้าวกันหรอเขาต้องกินสิถูกไหมเฮ้ยแต่ดีนะเมย์ซื้อขนมติดบ้านไว้เดี๋ยวเมย์ไปกินขนมก่อนแป๊บนึง
นี่คือ Ritter Sport ช็อกโกแลตแท้คุณภาพเยี่ยมจากเยอรมนีเลยนะ ทั้งอร่อยและก็คุ้มค่ะ
เราก็มีอยู่สองสีด้วยกันก็คือเป็นสีชมพูกับสีฟ้า แต่เขาก็ยังมีขนาดร้อยกรัมวันนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นซองสีชมพูนะคะ ก็จะมีรสช็อกโกแลตนมสอดไส้ครีมโกโก้บิสกิตรสเนย แล้วก็เป็นรสช็อกโกแลตนมเป็นตัวสีฟ้า ส่วนสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตนมผสมชิ้นเฮเซลนัทนะคะ ซึ่งเมย์ชอบมากสีเขียว คือมันก็จะรสชาติไม่เหมือนกันนะ ซองสีฟ้านะคะ ก็มีช็อกโกแลตสีเขียวที่เมย์ชอบด้วยที่เป็นรสเฮเซลนัทนะคะ แล้วก็สีชมพูเป็นช็อกโกแลตนมสอดไส้ครีมสตรอเบอรี่ ส่วนสีเหลืองนะคะ เป็นช็อกโกแลตนมผสมคอนเฟกอืมอันนี้ก็คือรสโปรดของเมย์นะคะ ที่เมย์บอกไป เป็นรสที่มีเฮเซลนัทข้างในนะ คือใครที่ชอบกินถั่วแบบเมย์จะต้อง love มาก เมย์บอกเลย
A few minutes later.
นี่เราก็กินทีละชิ้นเล็กๆเลยนะคะ อืม อร่อยมากทุกคน อืม อืม อร่อยมาก ฟินสุดๆ เย่ตอนนี้เมย์ก็ขับมาถึงร้านที่ที่เป็นที่ทำเล็บแล้วนะ ก็ตอนนี้ง่วงมากๆเลยขับรถมานานมาก ก็เดี๋ยวลงไปก่อน ไป ลงไปกัน เฮ้ยทุกคนเรามาถึงร้านทำเล็บแล้ว เข้าไปทำเล็บกันเลยดีกว่า นี่ทุกคนก็นี่เป็นการทำเล็บครั้งแรกของเมย์นะ เมย์จะมีเล็บสวยๆเหมือนผู้หญิงคนอื่นแล้ว เขาก็มีลายให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือลายเล็บที่เขาให้เราเลือกนะ เยอะมากๆเลยอ่ะทุกคนโอ้ยลายเล็บเยอะมาก อันนี้ก็คือเป็นแบบเล็บยาวๆเลยที่ผู้หญิงชอบทำกันน่ารัก มีแบบคริสต์มาสด้วยทุกคนเมย์ชอบจัง แต่ชุดวันนี้เราไม่น่าเข้ากับคริสต์มาสนะ แต่คริสต์มาสเราอยากมาทำอีกรอบจัง ให้เป็นรูปกวางเรนเดียร์น่ารักอ่ะ มี snowman ด้วย มีกวางเรนเดียร์ อันนี้นะคะก็เป็นร้านของรุ่นพี่ที่เมย์รู้จักนะคะ ชื่อร้านเจโรลิต้านะ คือเมย์อยากได้อะไรแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ยเมย์ไม่เคยทำมาก่อนเลย จริงๆแบบธรรมดาเมย์ก็ไม่เคยทำนะ มันจะไม่ค่อยเข้ากับชุดเมย์ว่าถ้าเมย์จะรูปหมีอะไรเงี้ย ร้านนี้ดีมากๆเลย ระหว่างที่เราทำหรือว่ารอทำเราก็จะมีขนมหวานกินเล่น เมย์จะลองกินอันนี้ทุกคน เขาบอกว่าต้องสำหรับคนที่ booking แบบ private เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้ ไม่แน่ใจแล้วนี่ร้านทำเล็บหรือร้านขายขนมนะคะ อร่อยมาก ติดอะก็มีนะคะ ค่ะนะเดี๋ยวเราไปทำเล็บกันเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เมย์เลือกไว้นะ เมย์ก็จะทำแบบเป็นลายอย่างเงี้ย ลายแบบสีพื้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์น่ารักน่ารักข้างบนลายนะคะ ซึ่งเมย์น่าจะเป็นเฉดสีชมพูนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกัน
นี่เป็นเกลือแช่เท้านะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำตาลนะแต่เหมือนมาก นี่ทุกคนฟินมากหนึ่งวันของสาวสวยก็ประมาณนี้แหละเนาะนี่ระหว่างทำนะคะ ก็มีขนมอยู่ตรงหน้าเราเราก็จะหยิบกินขึ้นมาเลยนะครับนี่เม็ดขนุนสิ่งที่เมย์ชอบมากๆ
ค่ะ English
ของเมย์นะเมย์กำลังจะทาสีเล็บแล้ว ไม่คิดว่าการทำเล็บมันจะฟินสบายขนาดนี้ ทุกคนคะ story ที่เมย์ลงไปเมื่อเช้าใช่ปะก็คือเพื่อนๆ ดี เอ็ม มาใน IG เยอะมากเลยนะคะ แพลบอกว่าแสบ อะไรคือแสบบีเบลเพื่อนเมย์ก็ ดี เอ็ม มาบอกไปไหนเซ็กซี่สงสัยบีเบลต้องคิดว่าเราไปนัดใครแน่เลยแต่เรามาคนเดียวค่ะทุกคนไม่ได้ไปไหน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าซื้อชุดที่ไหนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าสวย แต่ก็ไม่มีใครตกใจนะกับการเปลี่ยนลุคของเราอ๋อแต่ก็มีเพื่อนๆเมย์เพื่อนๆเมย์ก็ตกใจเพราะว่าคนสนิทกับเมย์เขาจะไม่เคยเห็นเมย์แต่งตัวแบบนี้ไงเขาก็คงช็อกกันนะคะว่าเมย์ไปเดทอะไรอย่างงี้แต่จริงๆคือไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลย เฮ้ย ใครมามาทำไม มาทำไมคุณมาทำไม
เฝ้ามาเฝ้าครับ
อ้าวรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็เธอเช็คอินอยู่
เช็คอินไหนไหน
ก็เธอเช็คอินใน story IG อยู่
ฉันเช็คอินในอ๋อทุกคน
ฉันก็เห็น ฉันก็เลยอ้าวตามมา
แกเป็น stalker ปะเนี่ยทุกคน stalker มากเลย
ปาปารัสซี่รู้จักปะ
ปาปารัสซี่ก็มามาทำไม
เฮ้ยของใครอ่ะ เออแม่เธอเห็น แม่เธอก็เลยบอกให้มาคุม บอกว่าไม่ได้เลยชุดนี้ไม่ได้เลย
ทำไมมันสวยเกินไป
ถ้าแม่เห็นแม่ไม่ให้ออกจากบ้านด้วยแม่บอกถ้าไม่มีใครเห็น
พูดประโยคเดียวกันเลยฉันก็ปกติปะวะแล้ววันนี้คือแกจะมาอะไรเนี่ยแกกลับไปได้แล้วไปฉันจะทำเล็บ
ไม่กินก็ทำไปเด็กทำนานไหม
ไม่บอก
สามนาที
แกจะบ้าเหรอสามชั่วโมงเว้ยเออรอไหมล่ะเดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าจะทนรอไหวไหม
A few minutes later.
ล่าสุดก็คือพี่วีนมาทำเล็บกับเราแล้วงงงงมาก <laughs> มาดูดิอลังการกว่าเราอีกมีตั้งสองคน <laughs> อลังการมากตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้างอีกห้างหนึ่งใกล้ๆแล้วนะคะเราก็จะมาซื้อของใช้นะคะที่เราจะต้องใช้เนาะ มันตามเรามาถึงห้างนี้เลยอ่ะ
ฮาย
แกจะตามอะไรฉันนักหนาวะ
แม่เธอสั่งมาเดี๋ยวฉันโดนลดเงินเดือนเป็นบริการ
แม่ แกจะถือของให้ฉันใช่ปะขอบคุณมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่เธอไม่ได้สั่งให้ถือของ
ดีมากดีมาก แกกระเป๋าฉันไปถือที่เขาหนักมากเลย
เอ้ยแต่แม่เธอไม่ได้สั่งมาให้ถือของให้
อ่าเรียบร้อยหนึ่งอย่างทุกคนเมย์ก็ยังไม่ได้มาอวดเล็บของเมย์เลยที่เมย์ไปทำมาเมื่อกี้เห็นไหมนี่คือเล็บมือของเมย์นะเห็นปะมันจะเป็นสีชมพูแล้วก็มีลายข้างบนนะคะฝังลงไปเป็นไงทุกคนสวยไหมไม่แน่ใจแล้วว่าระหว่างเล็บกับเมย์อะไรจะสวยกว่ากันน่ารักอะชอบไม่คิดว่าการทำเล็บมันจะใช้เวลานานขนาดนี้เนาะตอนนี้ก็คือทุ่มกว่าไปทำเล็บตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายๆใช่ปะไม่คิดว่าการทำเล็บจะใช้เวลานานขนาดนี้ผลลัพธ์ก็คือน่ารักมากภูมิใจ เราจะไปเดินสวยๆดีกว่าเลิกตามฉันด้วยคือเราจะไปดูเสื้อผ้าเว้ยทุกคนก็คือแต่ละร้านเป็นร้านโปรดเมย์หมดเลยนะจะเป็นเสื้อผ้าแนวๆที่เมย์ชอบใส่แกเลิกตามฉันได้ไหมอ่ะฉันลำไยแกมากเลยตอนนี้ทำไมอ่ะทำไมแม่ต้องส่งแกมาวะ
ไม่ได้หรอก อ่ะฉันจะเดินห่างเธออีกสองก้าวให้
ขอบคุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะแต่ก็ดีค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบตัวปลิวมากเลยจะไปตามล่าชุดนะคะไม่มีชุดใส่แล้วเราจะเดินช้อปปิ้งทั้งวันเลยดีกว่าให้มันเลิกตามเราคอยดูนี่นะคะก็คือกิจกรรมของผู้หญิงนะทุกคนก็คือการช้อปปิ้งเนาะหลังจากทำเล็บเราก็จะมาช้อปปิ้งนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เมย์ research มานะคะเมย์ไม่ได้อยากจะมาเองนะแต่เป็นกิจกรรมที่เมย์ค้นพบว่าผู้หญิงสวยๆเขาจะทำกัน จะบอกว่าพี่วินไปไหนเราไม่รู้อะตอนนี้พี่วินไม่อยู่แล้วเราจะแอบออกจากร้านมานะคะคือเมื่อกี้เราอะเดินเข้าไปแล้วก็ทำไปซื้อเสื้อแล้วหันมาอีกทีนางก็หายไปเว้ยตอนนี้เมย์แอบออกจากร้านมานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวดีกว่าหิวแล้วอะคือเมย์ก็มี moment แบบอยากใช้ชีวิตคนเดียวแล้วแบบมีพี่ชายมาก่อกวนอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่ปะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่าเพราะเมย์คิดไปแล้วว่าจะกินอะไรที่นี่เล็งไว้แล้วไปกัน ทุกคนตอนนี้เราก็จะมากินข้าวกันนะคะเราก็หนีพี่วินมานะเฮ้ยคือแบบอ๋อ
ใช่
มาทำไม แกเลิกตามฉันสักทีได้ปะฉันลำใหญ่แกมากเลยเนี่ย
ตามมา เธอไปไหนฉันไปด้วย
นี่เอา Little Spot ไปกินแล้วก็หยุดตามฉันสักทีได้ปะฉันรำคาญมากเลยเนี่ยฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบผู้หญิงแกจะเป็นพี่ชายที่ห่วงน้องสาวไปถึงไหนวะคือรู้ไหมที่แกมาตามฉันง่อยๆทั้งวันเนี่ยมันทำให้ไม่มีใครมาจีบฉันเลยเว้ย
ก็ดีแล้วไง
ดีตรงไหนก็อยากมีแฟนเว้ย
เธอมีไม่ได้แม่เธอคุมอยู่
อะไรอ่ะ
แม่เธอบอกฉันว่าห้ามมีแฟน
ไม่มีใครมาจีบฉันละอ่ะฉันจะแบ่งให้แกก็ได้
โอเคฉันอยากกินมากเลย
แกชอบรสไหนอันนี้นะเรามีรส hazelnut รสสตรอเบอรี่ครีมแล้วก็มีรสคอนเฟลกชอบอันไหน
ฉันเอาคอนเฟก
คอนเฟลก
ใช่ทำไมมันอันเล็กจังเลยอ่ะ
เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นไซส์มินิปกติจะมีร้อยกรัมไงอันนี้เป็นไซส์มินิทีเนี้ยก็เลิกตามฉันสักทีได้ไหมเอาไปให้หมดเลยโอเคปะก็ไม่ต้องมาตามฉันอีกรู้วิธีการแกะที่ถูกต้องเปล่าเป็นการแกะแบบนิกแพ็คนี่ค่ะทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ พอไม่พอ
อ่า
เฮ้ย
มันก็จะมีแบบว่า
ว้าว
ออกมาได้เลยนะคะก็คือเราก็จะกินได้ง่ายมากๆเลยนี่
เจ๋งอ่ะ
ชวบ
อืมอร่อยมากไม่เคยกินรสนี้อ่ะ นะมันจะไม่กรอบๆข้างใน
ทำไมแกให้ฉันวะปกติแกจะแกล้งฉัน
อืม
ผิดปกติ
ไม่ให้ได้ไงทุกคนเต็มเลย
เมื่อกี้เราลองเป็นรสคอนเฟลกไปแล้วใช่ไหมรสต่อมาเป็นรส
อืม
milk chocolate with butter biscuit and cocoa cream นะคะแกะ อืม
อันนี้คือทีเด็ดอร่อยมากๆอันนี้
อร่อยมาก อันนี้เมย์อยากกินมากเลยเพราะมันเป็นสีชมพู มันเหมาะกับสีเล็บของเมย์มากเลยดูสิเข้ากันไหมทุกคนสวยเนาะดูดิส่วนอันนี้นะคะเป็นรส milk chocolate with strawberry cream แกจะเลิกตามฉันไหม
ฉันจะตามเธอไป
งั้นถ้าฉันให้คำนี้แกจะเลิกตามฉันไหม
ไม่เธอมีช็อกโกแลตฉันจะตามไปทุกที่
แกตามฉันเพราะช็อกโกแลตไม่ได้ตามเพราะว่าแม่
ใช่
สั่งอ๋อ
no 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 เป็นไงบ้าง
มันเปรี้ยวๆอ่ะตัวเนื้อสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวอ่ะคือทุกตัวมันจะค่อนข้างออกทางหวานนะแต่อันนี้จะมีความเปรี้ยวเพราะมันมีสตรอเบอรี่ข้างในแล้วก็ลองรสสุดท้ายไหมเป็นไฟ milk chocolate ฉันว่าอันนี้คือเป็นรสนมธรรมดาแบบเป็นรสนมช็อกโกแลตธรรมดาป๊อกอันนี้ก็เป็นแบบไม่มีรสอ่ะไม่มีไส้เลยเห็นปะกินนี้อืม
อืม
เป็นไงอ่ะไงอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเค ฉันให้แกกินเท่านั้นแหละ แต่ถ้าแกอยากได้อีกอ่ะงั้นแกก็ต้องไปหาซื้อเอง เพราะว่าราคาแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง แถมได้ตั้ง สามรสใน หนึ่ง ซองเลยนะ Ritter Sport ช็อกโกแลตแท้จากเยอรมันหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และ Family Mart ทุกสาขาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่นะคะ ทุกคนจำที่เมย์บอกว่าเมย์อยากจะกินยำกุ้งสดได้ไหม แล้วเมย์ก็มาแล้วค่ะ เมย์ชอบร้านนี้มากเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาจะมีคนตำให้เราตรงนี้เลยเว้ย พี่เขาตำให้เราอะทุกคนก็เดี๋ยวเมย์ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วพี่ชายอะพี่ชายอย่ามานั่งกับเมย์ได้ปะไปนั่งฝั่งนู้น
คือเวลามีคนมาจีบจะได้รู้ว่ามีแฟนแล้ว
ไม่แต่แกเป็นพี่ชายแกไม่ใช่แฟนฉัน
กินกันกินกัน
อยากมีแฟนแล้วนะ
อย่าแม่ด่า
เย้ทุกคนตอนนี้พี่ชายเมย์ก็ไปแล้วนะคะ ไปสักทีก็ดี เฮ้ยลุงนี้ให้ช็อกโกแลตตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนาะนี่ทุกคนยำกุ้งสดที่เมย์ชอบที่สุดเลยอะตั้งแต่เคยกินมามันอร่อยมาก นี่ทุกคนกุ้งมันใหญ่มากแล้วมันก็สดดึงๆมากกินแล้วนะอืม อืม อืมก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์ด้วยนะ บ๊ายบาย